สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนเช้านะคะ ตื่นขึ้นมาก็เจอผัดกะหล่ำปีใส่หมูของโปรดเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนแม่ส้มเองนะคะ แม่ส้มจะทำเอ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีคนมาสวัสดี จะทำผัดกะเพราเนื้อค่ะ อันนี้เป็นกะเพรานะคะ ที่มันขึ้นเองในบ้านของแม่ส้มเนี่ยแหละค่ะ ก็ไม่ได้ถกเอาทิ้งเนาะ เก็บเอาไว้ใช้ยามจำเป็นค่ะ อันนี้วันนี้เราก็จะมาทอดไข่ค่ะ เป็นไข่ดาวนะคะ เอาไว้กินผัดกะเพราคู่กับผัดกะเพราเนื้อ เผ็ดๆจ้าไข่ดาว ไม่ต้องสุกมากค่ะ วันนี้จะทอดทั้งหมด สามฟองจ้า เก็บเอาไว้กินกับผัดกะเพราเนื้อ ส่วนเด็กๆเนี่ยมีแล้วนะคะ เขากินไก่ทอดกันค่ะ อันนี้ก็ใช้เป็นพริกแห้งนะคะ น้ำมันเอาแค่ติดกระทะพอค่ะ พอได้กลิ่นว่าคนในบ้านเริ่มจามแล้วก็ใส่เนื้อลงไป ใส่ผงปรุงรสชูรสและใส่น้ำปลาแค่นี้ค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ ไม่ผัดผัดไม่เค็มมากเนาะ เน้นความเผ็ดความหอมอยากให้ กล้องมีกลิ่นมากๆเลยค่ะ หอมมาก ไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะ วันนี้แม่ส้มอยากกินผัดกะเพราเนื้อค่ะ กะเพราเนื้อแบบแห้งๆเลยและอันนี้ตื่นเช้ามายายจุกก็ทำอันนี้ค่ะ ผัดกะหล่ำปีใส่หมู แล้วก็มีหอยดองจ้ะ มีไข่ดาวด้วยนะคะ วันนี้มากินข้าวแซ่บๆด้วยกันค่ะ ของเด็กๆ เด็กๆนั่งกินไก่ทอดอยู่จ้ะ อยากกินผัดกะเพรามาหลายวันแล้ว วันนี้จัดเลยค่ะ หอม อยากให้กล้องมีกลิ่นมาก อากาศร้อน กินอาหารเผ็ดจัดจ้านไปเลยจ้ะ ใบกะเพราก็ร้อนเนาะเพื่อนๆเนาะ หืม รัวๆสตอไปเลยค่ะ อืม นี่ ไข่ดาวเยิ้มๆค่ะ วันนี้ขออนุญาตใช้ช้อนนะคะ อาหารมันแบบไม่เหมาะสมที่จะใช้มือเนาะ ผัดกะเพรา ใช้ช้อนกิน อืม กินสตอกับผัดกะเพราแซ่บจ้ะ กินกับผัดพริกแกงหน่อไม้ก็แซ่บนะคะ ชอบมาก ผัดอันนี้ ยายงัดทำหรือยายจุกทำเนี่ย ผัดกะหล่ำปลีอ่ะ
ยายจุก
อ๋อ
ยายจุกเขาผัด
อ๋อ
กินอร่อยโจ๊ะเลย
อืม ยายงัดกินยัง
มากินแล้ว
อืม
ผัดหวงเลยนะ
อืม
ไปหวงเลย
หวานดีจัง
แถวนี้ไม่กินอาหารหวาน
อืม ร้อน กรมกรมอุตุบอกว่าฝนจะตกตั้งแต่วันที่สาม ยังไม่ตกเลยจ้ะ
วันนี้วันที่หก
อืม บอกหกจะตกใหม่อีกแล้วนะลพบุรีด้วยนะ
เอาเลยไม่คุ้น แต่วันนี้มันคลึ้มเพราะว่า
คลึ้มมาหลายวันแล้วค่ะ
หน่อยตกแล้วโน่น ให้ทั่วประเทศสักทีเถอะ ลมมันพัดจนสะพานไทยลาวพังเลยอ่ะ
เหรอ
อืม เขาสร้างจุดที่สอง พังมาทับคนตายสามคน
อืมวันไหน
มัน มาสองวันเนี่ย
อืม
มันนอนอยู่ในรถไงรถมันไปอยู่ใต้สะพาน
อืม
พังลงมาทับตายหมดเลยสามคน
อยู่แต่บ้านแต่รู้หมดนะคะเพื่อนๆค่ะ ชอบฟังข่าว
ข่าวมันออก
รู้นะนะทวีปนั้นทวีปนี้ ทวีปยุโรป อะไรอย่างเงี้ยรู้หมด
เขาถามมาว่าอายุเท่าไหร่ อย่าไปบอกเขานะ
อืมอายุสิบห้า อร่อยอะ ทำไมอ่ะปิดบังอายุอยากมีแฟนไง กลัวคนไม่จีบเหรอ กลัวเขารู้ว่าแก่ใช่ปะ เต้นทุกวันค่ะ
ไปบอกเขาอีก
ฟังเพลงแล้วก็เต้น
ไปบอกเขาอีก
เสียงกระซิบบอกไปบอกเขาอีก อารมณ์ดีเนาะ
บอกเขาออก
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายบอก
บอก อยากจะโทรไปหายิ่งยง ขอบคุณที่โทรไม่ใช่หรอก ขอบคุณที่ทำเพลงเพราะๆมาเขาชอบ
เพลงอะไรเขาเรียกเพลงอะไรนะ
ไม่รู้
ฮะอะไรนะขยี้ใจบอกว่าเพลงขยี้ใจจะบุ๊กร้อง
อืม รู้ด้วยนะชื่ออะไรอ่ะ
อืมชื่อบุ๊ก
อืม ชอบ บอกอยากจะขอบคุณ อยากจะขอบคุณเขา จะโทรหาเขาได้ทางไหนเพื่อนๆ เพลงของบุ๊กเนาะ อยากจะขอบคุณยิ่งยง
อืมอืม
เขาบอกว่ายิ่งยงเป็นคนทำเพลงนี้มา ขอบคุณนะคะ ที่มีเพลงเพราะๆออกมาให้ฟัง คนแก่คลายเหงา
ดังทั่วโลกอ่ะเพลงเนี้ยเพลงระดับโลกเลยอ่ะ
นั่น นั่น แฟนคลับตัวจริงเพื่อนๆจ๋า พี่บุ๊ก พี่บุ๊ก พี่บุ๊กเพลงอะไรนะ
ขยี้ใจ
บ้านนี้มีแฟนคลับอยู่สองคนนะคะ เต้นทุกวัน
บอกขยี้ใจบอกนะ
ขยี้ใจ ขยี้ใจ แม่ส้มยังไม่รู้จักเลยเพื่อนๆ
สติงมันแน่นดีสติงมันน่าเต้น
อือหือเช้ามาแม่ส้มยังไม่ตื่นเลยสองคนพี่น้องเอาแล้ว เปิดเพลง เหมือนมีแบบอายุเด็กอายุสิบแปดอยู่ในบ้านอะ <laughs> เต้นกันกระด้องกระแดง ออกกำลังกายไปเนาะ อากาศร้อนเราก็อย่าร้อนตามอากาศนะคะเพื่อนๆ เปิดเพลงขยี้ใจค่ะ แบบยังไงหรอก
อืม จะบอกว่า
บอกไปตั้งนานแล้ว
เออ
แบบเดี๋ยวจุกก็ได้ อร่อย เหงื่อก็เข้าตาอร่อยก็อร่อยจ้ะ ขอไข่อีกฟอง สตออร่อยมาก เพื่อน น้ำเข้าตาค่ะ น้ำเหงื่อ ไม่ใช่น้ำออกตา น้ำเข้าตา หอยดองอร่อยมาก ไม่เค็ม แม่ส้มชอบอยู่แล้วเนาะ หือ หือหือยันคำสุดท้ายเลยค่ะ อืม สะใจ เหงื่อเข้าตา กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ